สวัสดีครับ รายการตำรวจพูดธรรมตอนที่สอง ผมพาท่านมาเที่ยวทะเล ในพระไตรปิฎกก็มีการระบุถึงความสัมพันธ์ หรือเปรียบเทียบระหว่างมหาสมุทรกับพระธรรมวินัยในพุทธศาสนานะครับ มหาสมุทรนั้นมีระดับการตื้นลึกไม่เท่ากัน ชายชายตลิ่งเนี่ยนะครับ มันจะตื้นเลยเลยไปมันก็จะลึกลึกลึกนะครับ ก็เสมือนหนึ่งธรรมะของพระพุทธองค์นั้น มีระดับความตื้นลึกไม่เท่ากัน อย่างเช่นโลกียธรรมมันก็เป็นเรื่องของกินขี้ปีนอนนะครับ แต่ถ้าเป็นโลกุตรธรรม โลกุตรธรรมนั้นมันเหนือออกไป เพราะฉะนั้นผู้ที่จะปฏิบัติธรรมนะครับ ก็จะต้องรู้นะครับว่าตัวเองนั้น อยู่ในระดับไหนนะครับ ไม่ใช่ กำลังกายของเรามีแค่เดินในที่ตื้นๆ แต่เราไปในที่ลึกๆ มันก็หลงทิศหลงทาง นะครับ เป็นบ้าได้พูดอย่างพูดง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นระดับนั้นก็จะมีหลายอย่างนะครับ ถ้าเป็นระดับของศีลก็จะมีศีลห้าศีลสิบศีลแปดศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดศีลสามร้อยสิบเอ็ด ศีลสามร้อยสิบเอ็ดนั่นก็คือของภิกษุณีนะครับนี่เป็นระดับนะครับ ระดับในทางปฏิบัติ แต่ถ้าระดับในเรื่องของผลของการปฏิบัตินั้นก็อาจจะเป็นชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่นะครับฌานนั้นมีแต่ขึ้นขึ้นขึ้นนะครับ แต่ถ้าเป็นวิปัสสนาญาณก็หนึ่งถึงเก้าวิปัสสนาญาณนั้นมีแต่ลดลงนะครับ ลดลงลดลงเขาเรียกว่าลงล่องพระอริยะมันจะต่างกัน เพราะฉะนั้นถ้าไปนั่ง สมาธิเข้าชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่นั้นระวังเป็นบ้านะครับ ระวังหลงด้วย ระวังเสียสตังค์ด้วย ต้องดูดีๆนะครับอ่าละครับพูดไว้แค่นี้มีตัวอย่างมากมายเลยนะครับ ระดับของผู้บริหารนั้นของผู้มีอำนาจของผู้ปกครองนั้นก็จะมีอะไรครับ มีทศพิธราชธรรมพรหมวิหารสี่สารานิยธรรมเจ็ดใช่ไหมครับ แล้วถ้าเป็นประชาชนแล้วครับ ก็จะเป็นเรื่องของฆราวาสธรรมอ่าละครับ ก็เห็นแล้วนะครับว่ามีความแตกต่างกันตื้นลึกไม่เท่ากัน ต่อมานะครับ มหาสูตรนั้นไม่ล้นฝั่งก็หมายความว่าสาวกของพระพุทธองค์นั้นประพฤติละเมิดพระธรรมวินัยนั้นก็ไม่ทำให้เสียหาย ไม่ทำให้พระมหาสมุทรเสียหายมันมีระบบของมันอยู่ เพราะว่าพุทธศาสนานั้นมีระบบขององค์กรนะครับ ก็จะมีพุทธบริษัทสี่คอยดูแลกันอยู่นะครับ ข้อที่สามก็คือมหาสมุทรนั้นไม่รวมอยู่กับซากศพ เวลาไปเที่ยวชายทะเลจะเห็นซากไม้กิ่งแล้วก็มีปลาตายลอยมาอยู่ บางครั้งก็อาจจะมีศพมาติดชายหาดนะครับ นั่นหมายความว่าถ้ามีภิกษุกระทำผิดพระวินัยไม่ว่าเป็นปาราชิก สังฆาทิเศษ ถุลใจปาจิตตี นิสกีปาจิตตี พวกนี้นะครับก็จะผุดก็จะโผล่ออกมาทุกวันนี้ก็โผล่มาเยอะแล้วครับ ปีสองพันหกสิบแปดนั้น พระสมเด็จต่างๆนะครับ โดนศึกโดนตรวจสอบปาราชิกกันมากเห็นไหมครับนั่นนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้ามีพระละเมิดพระธรรมวินัยแล้วโผล่ออกมาเป็นธรรมชาติธรรมดาธรรมชาติที่ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกอยู่แล้วนะครับ คราวนี้มาดูต่อครับ ข้อต่อมาครับ มหาสมุทรนั้นแม่น้ำทุกสายครับ ไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำคองโกแม่น้ำลายแม่น้ำเทมแม่น้ำมิสซิสซิปปีแม่น้ำคงคาแม่น้ำโขงแม่น้ำเจ้าพระยาล้วนไหลลงมหามหาสมุทรทั้งนั้นเลย ก็เปรียบเสมือนว่า วรรณะในศาสนาพราหมณ์แล้วก็มีเชื้อชาติที่แตกต่างกันเป็นแขกฝรั่งพวกนี้นะครับแต่เข้ามาอยู่ในพุทธศาสนาแล้วเท่าเทียมกันหมดนะครับเป็นวันไม่มีวรรณะนะครับอยู่ในหลักเกณฑ์กติกาเดียวกันหมดเลยนะครับไปดูได้นะครับที่วัดป่านานาชาติที่อุบลราชธานีนะครับสงบมากเลยนะครับมาอยู่รวมกันนะครับข้อต่อไปข้อห้าครับมหาสมุทรรสเค็มนะครับรสเค็มนั้นเขาเรียกว่ารสของวิมุตตินะครับก็คือรสของความเค็มนะครับถ้ารสของพุทธศาสนาก็พูดลำบากเหมือนกันนะครับมันสรุปง่ายๆคือมันมีสภาพของความสะอาดสว่างสงบไม่มีกิเลสมาเจือปนนะครับอันนี้ต้องพูดยาวหน่อยนะครับทิ้งไว้แค่นี้ก่อนนะครับข้อต่อมาคือมหาสูตรนั้น ไม่ล้นไม่เต็มนะครับ ไม่มีขาดไม่มีพร่องไม่ล้นไม่เต็มก็หมายความว่า ถ้าจะมีผู้ใดปฏิบัติธรรมนะครับถึงท่านเป็น นิพพานนะครับ เป็นนิพพานได้นิพพานนิพพานคือหมดกิเลสไปเป็นพุทธะนะครับก็ไม่ได้หมายความว่า ถ้าเป็นพุทธะแล้วจะไม่จะไม่มีคนอื่นมาแม้แต่พุทธองค์นั้นตรัสรู้พุทธองค์ก็ยังตรัสว่าพุทธองค์นั้นไม่ใช่คนแรกในการตรัสรู้พระธรรมวินัย ตรัสรู้เรื่องของพระธรรมนะครับวินัยไม่ใช่นะครับขออภัยพระธรรมนะครับมีภิกษุแล้วก็มีบุคคลแล้วก็มีพระเจ้าองค์ก่อนๆมาอยู่แล้วนะครับและขณะเดียวกันหลังจากพุทธองค์ได้เทศนาแล้วก็มีผู้บรรลุธรรมเป็นถึงพระอรหันต์เนี่ยก็เป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นมหาสมุทรไม่ล้นไม่เต็มนะครับยังรับได้หมดนะครับอ่าละครับต่อมาข้อเจ็ดครับมหาสมุทรนั้นมีมีมีค่ามากมีของมีค่ามากมีรัตนะมากเช่นมีเกลือมีปิโตรเลียมมีก๊าซธรรมชาติใช่ไหมครับก็เหมือนกันนะครับในหลักธรรมพุทธศาสนานั้นมีธรรมะที่เป็นหลักธรรมแก่นๆเลยก็จะจำนวนมากเลยเช่นปฏิจจสมุปบาทอริยสัจสี่มรรคแปดเป็นต้นนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของ เรื่องของหลักการวิธีการก็คือมากมายตามตามตามความสามารถของบุคคลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมถะหรือเรื่องของวิปัสสนาหรือจะเป็นเรื่องของศีลนะครับอันนี้ก็เป็นระดับของวิธีการ ต่อมาครับมหาสมุทรนั้นเป็นที่อยู่ของสัตว์ใหญ่สัตว์ใหญ่ในมหาสมุทรมีอะไรบ้างครับมีปลาวาฬมีฉลามมีโลมาก็ถือได้ว่าสัตว์น้ำคือปลาวาฬนั้นเป็นสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับในโลกเลยครับใหญ่กว่าสัตว์บกนะครับเพราะฉะนั้น ในเรื่องของ สัตว์ใหญ่นั้นมาเทียบกับพระอริยบุคคล ก็เช่นเป็นโสดาบันอนาคามีสกทาคามีแล้วก็อรหันต์นะครับก็ถือว่าเป็นบุคคลที่มี เป็นเป็นเป็นบุคคลที่ยิ่งใหญ่นะครับสามารถชนะตัวเองได้ชนะมารในตัวเองได้ชนะกิเลสตัวเองได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะถามผมว่าแล้วรู้ได้ไงพระอรหันต์เป็นยังไงผมตอบไม่ได้แล้วครับแต่ถ้าพระโสดาบันเนี่ยผมพอจะพูดได้พระโสดาบันนั้นก็ไม่ยากนะครับไปดูในพระไตรปิฎกแล้วแล้วก็มองดูเกณฑ์การวัดในพระไตรปิฎกเขียนหมดนะครับการที่จะเป็นพระโสดาบันนั้นมีเกณฑ์กำหนดไว้ว่าอย่างไรมีพฤติกรรมอย่างไรหรือปรากฏการณ์ออกมาเป็นอย่างไรนะครับในสังโยชน์สังโยชน์สิบไปดูนะครับข้อหนึ่งข้อสองข้อสามยึดมั่นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คำว่ายึดมั่นในพระพุทธนั้นก็ไม่ได้ความว่าต้องไปกราบไหว้ท่านศรีทัตถะไม่ใช่ยึดมั่นในหลักการความเป็นพุทธะ ไม่มีตัวตนนะครับนะคำว่าพุทธนี่ไม่ใช่ตัวตนนะครับไม่ใช่พุทธรูปนะครับอ่าเรื่องพระธรรมก็แน่นอนครับเราก็รู้กันอยู่นะครับพระสงฆ์ก็ไม่ใช่ห่มเหลืองโกนศีรษะไม่ใช่พระสงฆ์นะครับนั่นเป็นสมมุติสงฆ์นะครับเพราะฉะนั้นพระสงฆ์คือการฝึกอบรมนะครับการปฏิบัตินะครับเอาละครับจบไว้เพียงเท่านี้นะครับในเรื่องของมหาสมุทรกับพระธรรมวินัยของพระพุทธองค์ครับสวัสดีครับ